คุณผู้ชมค่ะมาแล้วนะคะกับส้มตำไฮโซนะคะ แบบปังๆเลยนะคะ ตามรอยคุณแม่ดุดเดียวนะคะยังที่บอกนะคะ ตามรอยคุณแม่ดุดเดียววังที่บอกสุดก่อนนะคะ พี่น้องเบิ้งส้มตำไฮโซเป็นส้มตำกุ้งสดนะคะ เป็นสูตรแบบฉบับดุดเดียวกุ้งสดนะคะ คุณแม่ดุดเดียว
มาเด้อมาเด้อ บักแจกบักกิน
นัวฮะ
เอาแต่เสือบักกุ้งเสือ
ตัวนี้อยากมาเผ็ด
อืม
มามามา
อืม
นั่งอยู่บน
ใช่ อันนี้ก็ส้มตำไฮโซเหมือนกันนะคะ ได้หลายแห้ง เปล่าไร อันนี้นะคะ แล้วก็มีป๊อปเปียะนะคะ ป๊อปเปียะค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนะคะ นะคะ
นี่เหลือความ
อันนี้ยังไง
ยำปูม้า
อันนี้ยำปูม้านะคะ จากไซเนี่ย จากร้านเดียวกัน จากหลังแม่จุ๋มนะคะ นำแข้งเขาไปมั้ง จัดไฮเดอร์แบบปูมาแบบปังๆนะครับ แบบเด็ดๆแบบสุดติ่งนะคะจัดอยู่ในอันดับที่สุดติ่งนะคะ
ไม่เผ็ดเป็นเลย ถ้าหมดเผ็ดมันบ่แซ่บไหม เอาตัวบ่วงเขาไว้เอาบ่วง
กุ้งสด
แซ่บแห้งบ่แซ่บ
ได้ได้ขอยกกัน
บ่แซ่บก็จะให้
คือมิ้นแท้
อืม
เอามีค่ะสบู่
อืม ได้
แซ่บ
เอ้า พวกนี้ก็พวกนี้ก็คือกัน
มันแซ่บ
คือจังเขาหูเนาะ เอาไปสีผมกัน
ตัวนี้บ่เผ็ด ปลาสบู่
ขอชิมตำเนื้อ
กินบ่
อุ้ยเหียบอกป๊าดนอเรีย โนคอกนี้
กินบ่ได้ดอก
ยำปูม้าแซ่บ
นี่เด้อ
อืม ปัง
มันบ่เผ็ดหน่อยจังเนาะ
ก็เดี๋ยวมาหาทางมา
อืม
ไปไว้ครับ
ชื่อใดผมว่ากูไหนจะอยู่
กินตามมาเรียนบ่ ตังยัง
ครับ ทั้งก็ถึงค่ะ
โอ้ยซ้อนมาตักง่ายไปเนี่ย
ครับ
ปลาแดกเราแบบปลาแดกของเราแบบว่า
ดิบ
เป็นยิบเบิ้ลเหลือ
กินเลยนะ มันไม่มีกระตือบ่ อ้าวไม่ค่อย
เวลาไปสอนไปญี่ปุ่น
ไปร้านไปญี่ปุ่นเหมือนกัน ไปญี่ปุ่นเหมือนกัน เดือนหน้า ไปเดือนหน้าด้วย
เออทางเนาะ
นั่ง อืม ทั้งเผ็ดทั้งปัง วายไม่กุ้งน้ำตัวเนี่ย ครับ เด็ดแต่เผ็ด
เจ๊เลยมากมากตัวเบาเสียงตลกนะ เบาเสียงตลกอ่ะ
ว่าจะยังไงเว้ย
นึกเสียง
โอ้ยแสบปากน้ำ เล็กมันแห้งปากมันนี่ มันไม่สื่อเองหรือว่าฝากเขาสื่อ
เอาใช่เลยอีจอย เอาโทรศัพท์ไปหน่อย
เออมันไม่โทรศัพท์อยู่
มีเงินจะมาดำโทรศัพท์มึง
กุ้งสดค่ะ
บ่มี บ่เคยเติมเหมือนยังวะ ซื้อมาไว้เบิ่งนางเนาะบ่ได้ซื้อมาไว้โทร
อืม ปูม้าปัง อันนี้ปอเปียะนะคะ
ว้า ตอนไหน หนากูมาแล้ว มึงรวยกูก็สิรวยกันตัว กูเฮงสิรวยมึงอื่นนี่มึงสอน
เจ๊ ตักอะไรมัน กี่ไรอะ
จ้าเขาขอบคุณนะ
กุ้งสดหมดแล้วเหรอ
นี่เนี่ย
เรากินตอนเดียวนะ
ไหนอะ
บ่แม่น
เรากินแค่ตอนเดียวนะ
มันกินน้อย
<laughs>
มาพี่น้อง